องคุลีมาล ฆ่าคนมาเป็นพัน แล้วได้บรรลุ เป็นพระอรหันต์ ในชาตินั้นนั่นเองได้อย่างไร ข้อนี้ที่จริงก็น่าสงสัย แต่ไม่มีอะไรซับซ้อน ถ้าเพียงแค่เข้าใจ ในสมมติและปรมัตถ์ให้ชัดเจน ว่าจำเป็นจะต้อง มองกันคนละมุม ผ่านฐานความคิดกันคนละอย่าง ก็จะกระจ่างแจ่มแจ้งได้ โดย ไม่งุนงงสงสัย ดังนั้นก่อนจะทำความเข้าใจ จะต้องมองสมมติ คือมองโลก กับปรมัตถ์คือสัจธรรมแท้ กันคนละมุม ผ่านฐานความคิดกันคนละอย่าง แล้วจะเข้าใจกระจ่างแจ่มแจ้ง ว่า พระองคุลีมาล ฆ่าคนมาเป็นพัน แล้วบรรลุพระอรหันต์ได้ในชาตินั้นนั่นเองได้อย่างไร ไม่มีอะไรซับซ้อนครับ